ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู Ford Ranger บรรทุกปาล์มกัน อีกแล้วนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยเลย ต้องขออภัยด้วย พอดีเพิ่งยกปาล์มไป เนี่ยเพิ่งยกปาล์มใส่รถไป หอบนะครับ มีอาการหอบเล็กน้อยถึงบานกลาง นี่ก็เป็นแปลงที่ ใส่ได้อีกแปลงนึงนะ นี่แค่ล็อกเดียวนะก็เต็มแล้ว นี่มาล็อกที่สองแล้ว ก็ใช้ได้ครับ วันนี้ น่าจะมีสุราษฎร์หนึ่งสุราษฎร์สองปนๆกันไป สุราษฎร์เจ็ด เล็กน้อย ไม่มาก หอบกันเลยทีเดียวเชียว ก็เอามาสองคันนะครับ REVO กำลังจอดอยู่ข้างบน ฝนก็ตกอีกแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ฝนตกอีกแล้ว ตกทั้งคืนเลยครับที่ขนอมเนี่ย ฝนค่อนข้างเยอะเลย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็คือฝน ตกนะเปียกกัน ทลายก็จะได้ครับแปลงนี้ ใส่ปุ๋ยครบทุกสูตร สิบแปดสี่หกศูนย์กับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ แปลงนี้จะพิเศษหน่อยใส่ค่อนข้างเยอะแปลงนี้ปุ๋ย เพราะว่ามันเป็นแปลงที่น้ำท่วมนะครับ หน้าฝนแล้วจะท่วมทันทีเลยท่วมมาถึงคอต้นเลยครับแปลงนี้ เนี่ยเตรียมเป็นร่องที่ Ranger จอดอยู่นะ ก็คือน้ำจะมิดมาถึงโคนเลยครับถ้าหน้าฝน เราก็เลยต้องทำการใส่ปุ๋ยเยอะเป็นพิเศษ ทลายก็ออกมาใช้ได้นะ นี่ก็ล็อกที่สองก็จะเต็มแล้วนะ แมงเม่าแมงอะไรก็ขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับ เยอะแยะ เนี่ย ก็ได้มีการปล่อยวัวด้วยนะมีขี้วัวด้วย ก็ให้เขาเอาวัวมาล่ำนะครับ เราไม่ต้องตัดหญ้า ไม่เปลืองค่า น้ำมันตัดหญ้ารถไถ ถือว่าดีครับพอปาล์มสุกแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกับทางใบ วัวไม่ค่อยได้กินหรอกครับ กินหญ้า หญ้าจะเยอะมากกว่า ทางใบนะ แปลงนี้ได้ผลแล้วเดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นเขียวเต็มพื้นที่เลย แปลงนี้เป็นดินทรายนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับทะเลขนอมเลย แปลงนี้ ก็ดินจะเป็นทรายซะส่วนใหญ่ น้ำจะท่วมเยอะนะครับแปลงนี้ ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย ก็เคยทำคลิปเอารถไถลงมาแล้วนะแปลงนี้สามารถ ไปเลื่อนหาดูได้ <laughs> บอกกันนะเดี๋ยวลืมอีก แกรีบๆอยู่ <laughs> นี่ก็ล็อกที่สองก็จะเต็มรถแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็น่าจะเอา REVO ลงมาก่อน เอา REVO ไหมล่ะ เออ บอกมาเอา REVO ไปแถวริมเลยอะ เสร็จแล้วมาแถวริมเสร็จแล้ว
แล้วลิง ยังตามเคียวครับ
อ่ะเดี๋ยวคืนนี้สัก โสดก่อนก็ได้ แถวริมนี้ค่อนข้างหนักนะครับต้องใช้ REVO คันนี้จะจมเอา ก็ดูเบลอๆนะครับ Ranger บรรทุกปาล์ม ไม่ก็เห็นนะรถท้ายนี้จะ บรรทุกหนัก มีน้อยนะครับเพราะคนใช้น้อย ไม่มั่นใจในฟอร์ด ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ก็ลองเอามาใช้ดูเห็นว่ากระบะมันลึกดี กระบะมันค่อนข้างลึกกว่าเจ้าอื่นๆนะ แต่ถ้าเทียบกับ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นี้ ไม่รู้ใครลึกกว่าใครนะไม่เคยลองเหมือนกัน
ได้น้ำเลย
บรรทุกปาล์มนี่ก็เน้นลึกครับ
ว่าสามตันแล้ว
สามศูนย์หนึ่งศูนย์มา หนึ่งศูนย์นะ
ว่ามันได้น้ำเลยนะ
ได้น้ำฝนช่วยครับก็น้ำหนักก็จะดีขึ้น ฝนตกใช้ได้ น่าจะใส่ปุ๋ยได้เลยครับเนี่ย จะมีคลิปใส่ปุ๋ยยังไงก็เดี๋ยวจะ แนะนำ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมนะใส่ปุ๋ยแปลงเนี้ย ผมเคยถ่ายไปบ้างแล้วนะ ที่ลากเทรลเลอร์มา ก็จะถ่ายอีก บอกต้นนู้ด้วยต้นที่ไม่ได้แทงเมื่อกี้ ต้นที่ไม่ได้แทงเมื่อกี้ต้นนู้น ตอนตอนเตี้ยตอนหนึ่งเท่าวะ ตอนเตี้ย ตอนตีแรกกัน โซดตีนาเดเดอร์นะครับฟังนู่นเลย นะครับมันแข็งขวดนิดนึงเพราะน้ำค่อนข้างจะ ท่วมก็เลยต้องยกร่องนะแปลงนี้ ร่องค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือถ้าช่วงหน้าน้ำนี่ก็มิดล้อฟอร์ด RANGER เลย แน่นดีนะ <laughs> นี่ก็กางร่มถ่ายคลิปเลยนะครับ เหยียบลายหรือเปล่า ถอยหลังก่อนดิ ด้านหน้า มีไหม ระวังด้านหน้านะครับด้านหน้ามีอันตราย กันชนอาจจะไปได้คันนี้ นะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับแค่สามสูตร เรียกเป็นสูตรมั้งวะ อีกสามแถวคู่ หกแถวนะครับหกแถวก็จะเต็มแล้ว น่าจะเรียกเป็นโซนคู่คู่นะผมก็เรียกไม่ถูกไง ที่ว่าสามแถวปาล์มแล้วกัน ก็จะเต็มแล้ว สามไอ้หกหกหกแถวปาล์มนะ ใช้ได้ครับให้ผลผลิตที่ดี ต้องถึงปุ๋ยถึงน้ำนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรนะก็ต้อง ใส่ปุ๋ยใส่น้ำเผื่อไว้เลยนะครับเขาบอกใส่ กิโลนึง แล้วก็ใส่ไปสักกิโลครึ่งนะเพราะว่า ปุ๋ยมันก็ไปกับทลายเนี่ยเยอะครับ มันก็ได้เอาปุ๋ยมาสร้างทลายใหม่อีก นี่คอก็เริ่มเล็กอีกแล้ว ครับ เริ่มไม่มีแล้วนะรอบหน้าอาจจะ น้อยกว่านี้ นี่ครับ อันนี้ก็โชเฟอร์สาวอีกแล้ว ขี้วัวค่อนข้างเยอะนะแปลงนี้เราก็ได้ขี้วัวด้วยนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับเสียแต่หญ้าให้เข้ามา เลี้ยงวัวอย่างเดียว บางทีก็ ใช้ได้
ไปมาป้าสามตันใช่ไหม สามตันนี่สามตันเราที่บ้านเลย สามตันเป็นแม่ สามตัน
เดี๋ยวคันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะแล้วก็เอาคันนู้นใส่ เอา REVO ใส่นะ มาเลยมาเลย เรียกว่าแข่งกันกลางฝนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนไม่ต้องรีบนะ ช่วงนี้ก็บาร์มออกเยอะนะ ไปโรงงานนี่ก็เต็มลานเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆครับค่อยๆข้างหน้า <laughs> เสียว ไป ต่อ เอาอยู่ครับเอาอยู่ด้านหน้าเอาอยู่ ด้านหน้าก็เอา <laughs> ใจเย็นใจเย็น
นี่กับเตะป้อมมั่งก็ได้ ตั้งหน้าตั้งตากันเลย
วางผลกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวน่าจะเอา REVO ตุกต่อ ไปไปมาเลยครับ แน่นอนจริงครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร เอาอยู่ ใครว่าเครื่องเล็กไม่แรงก็ คิดใหม่ได้นะ ไม่ว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าก็ตาม เอาอยู่ครับเอาอยู่ ทุกได้ครับนี่ทางในสวนเลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าก็ตาม ก็บรรทุกมา ห้า ปีแล้วคันนี้ ไม่มีอะไรเสียนะครับ เสียอย่างเดียวที่มันเป็นขับ เคลื่อนสี่ล้อ <laughs> ถ้าเป็นขับสี่นี่จะดีมาก ดีมากๆ ให้เอา REVO ไปทางนู่นเลย ไปนู่นเลยนะ
ไม่ไม่เอาเยอะแบบนี้
ไปรอนู่นเลยนะ
แค่นิดเดียวพอ
ให้มันเข้าโววีนไว้ก่อนนะแม่งลงไปจมแล้วหน้ามืดเลย วินเสียด้วย โชเฟอร์สาวนะครับ เป็นผู้หญิงที่ใจแกร่ง <laughs> ล้อถลายกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ลื่นลื่นเริ่มลื่นจริงๆแล้วนั่นเนี่ย
ภาษาบ้านเราคือมัน
ภาษาบ้านเราคือมันรีดมันรีด <laughs> มันรีดนะครับผม
มันรีด ร้านเลย มันถอดร้านเลย
เดี๋ยวไปแถวนู้นก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเอา REVO ถูกแถวนู้นก่อน บอก REVO ตีเต็มนะ
ก่อนเลยนะ
นี่พอก่อนลอง ถ้าไม่หมดเดี๋ยวก็ก็ถูกต่อ
เออ
เดี๋ยวไปดู REVO กัน
ลองนี้มาเลย
นี่ครับก็ ไปดู REVO ต่อนะ ผมจะตัดเป็น อี พี สองแล้วกันนะครับ มันก็จะยาวเกินไป นี่ครับจัว
ว่าครับ
เครื่องตัดหญ้าชั้นดี ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ว่าคลี่ คลี่นี่เปียกกันเลยทีเดียวเชียว ขี้เต็มแล้ว ปกติหญ้ารกนี่ เหมือนเครื่องตัดหญ้าเลยนะหัวนี่นะ
ถ้าปาล์มสูงก็น่าเลี้ยงแต่ถ้าปาล์มเล็กกินใบหมด ตัดทั้งใบเลย
โอเคครับ ไว้แค่นี้ก่อน จะเจอกัน อี พี สอง เป็นคลิป REVO นะ คลิปนี้ก็ ถ้าชอบ คลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า